โลกของเกม Minecraft ที่กว้างใหญ่ โลกที่แสนสวยงามและตาตึงใจ สิ่งปลูกสร้างที่น่าสงสัยและอันตรายในทุกย่างก้าว และนี่คือ Minecraft ใน RL CRAFT โลกคลั่งคราฟโหด
นะแล้วฉันมาอยู่ไหน เฮ้ยทะเลทรายหรืออะไรเอ้าหือ อะไรเนี่ย โอ้โหลึกมาก โอ้โหโอ้โหเริ่มมาก็เจอเรือกลางทะเลโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยว ขออนุญาตว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะอุ้ยทุกคนโอ้ย โอ้ยถึงแล้วนี่เหมือนจะเป็น วัดเหรอ อะไรอะ โจมตีเราไหม ไม่น่ามั้ง โจมตีโจม เฮ้ยเริ่มมาก็ใส่กันเลยเหรอยังไม่ถามไทยอะไรเลยนะ หนาวหนาวหนาวอู้น้ำแข็งกัดน้ำแข็งกัดขออนุญาต อุ้ยเสียงอะไรคำรามเอ้ยอะไรอ้าวอ้าวโอ้ยจะออก
เป็นแบบนี้ไม่ไหวแน่ ขอเรียกหน่วยทะลวงฟัน
โอ้
นี่ไงเจอกันแล้ว <laughs> และนี่ก็คือ RL ครับยังไงล่ะ
เราครับ
น้องกัปตันแหละ แล้ววันนี้อยู่กับปักเป้านะจ๊ะ
สวัสดีนะคะ
มัน
ฉันไม่เคยเล่น RL Craft มาก่อนเลยล่ะ
ที่นี่มันจะไม่เหมือน Minecraft ธรรมดานะมันจะต้องเฮ้ยตัวนี้มันตีเราปะไม่น่าตีหรอกมั้งมันจะต้องหาฟินส์แล้วก็ต้องใช้ไม้ในการ ครับมีดเพื่อที่จะไปตัดใบหญ้าแล้วก็ตัดใบหญ้ามาทำขวานนะยากไหม ถ้ายากก็ตามพี่มาเลยเดี๋ยวพี่พา
โอ้ฟังดูยุ่งยากจังพาฉันไปหน่อยสิ
<laughs> ตาม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มีแต่ไห
Go ได้เลยค่ะ
ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ
กูตีไม่ได้
เอ้ยอะไร อย่าตีกันดิ
อะ อะไรไม่รู้อะเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้
อุ้ยหอยยักษ์
มันวิ่งมาแล้วก็กัด
หอยยักษ์ไอ้เค้ก
ว้าว นี่มันเจ้าพวกเทอร์โบนี่นะ น่ารักจริงๆเลยอะสวัสดีจ้าหนูน้อย
มันตีเราปะ เอ้ยไม่ตีเราด้วยดูดิ
ไม่ตีนะ
เอ้ยแล้วนี่เราเจอหินแล้วนี่ไงต้องหาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็น
อันนี้คืออะไรอะ
ฮะ ไหนอ่ะมันเป็นต้นไม้ไง
โกเลมเหรอ
ใช่
ต้นไม้โกเลมเหรอ
ใช่แล้วดูจะเป็นมิตรนะ
ว้าวสวัสดีค่ะคุณโกเลม
งั้นเรา
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรงั้นเอาเป็นว่า
นี่ เฮ้ยโอ้ตกใจ
ไปหาของกันดีกว่า
ไอ้ตัวนี้ที่ตีเราแน่นอนเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไร
โอ้ ไอ้ยังขาหักเลย
กูชิงตีมันก่อนแล้วกูชิงตีมันก่อนแล้ว
ไอ้ยังกูขาหักไอ้เค้กกูขาหัก
อดทนไว้อดทนไว้เข้ามาเลยสิ
มันอยู่ไหนวะ เอ้ย
กูสู้กับมันอยู่กูสู้กับมันอยู่
เอ้ยสู้ได้เหรอ
อือ
เอ้ยถ้าตายเราจะ
สู้ได้เนี่ยวิ่งถอยวิ่งถอยเนี่ย
เอาดิเอาดิ อ้าวิ่งถอย
<laughs> <laughs> ไม่นะ
ไปแล้วโอ้ยโหแล้วมาก็โดนเลย
<laughs>
เฮ้ยเราไปจากที่นี่กันเถอะ เนี่ยเราได้ flint แล้วเราก็หา flint เพิ่มนิดหน่อยเราก็
ได้
craft ของแล้วอ่ะเนี่ยเองเห็นอันนี้ปะเองเก็บพวกเนี้ยมัน
อะไรไอ้นี่เนี่ย
มันเอาไว้ craft ของเว้ย
กูเก็บยังไง
นี่คลิกขวาคลิกขวาล้าง
กูเก็บยังไงเหรอ
ไอ้แค่
จะเอาใช่ไหม อือ
เราค่อยกลับมาลุยมันก็ได้มั้งเนี่ยเอานี่ไงโอ้โห
ให้ตายเถอะเจ้าหินบ้า
เริ่มเกมมาก็วิ่งเลยนะ เหนื่อยเลยอ่ะเฮ้ยต้นมะพร้าวเฮ้ยนี่มัน เฮ้ยสิ่งปลูกสร้าง
ว้าวอะไรเอ่ยฉันยังไม่เห็นเลยมืดตึบ
โอ้โหนี่ปรับชั้งเท่าไหร่เนี่ย
<chuckles> คิดว่าน่าจะเห็นแมปข้างหน้าช้านิดหน่อย
เห็นไหมนั่นนั่นลางๆอ่ะลางๆอ่ะ
ลางๆลางๆ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อยากให้ดูมุมมองของฉันจังเลยนะ
พี่ว่าเราน่าจะหาของอย่างนี้ได้นะดูตรงน่าจะปลอดภัย
ได้เลย
เราขุดเนี่ยเรา
ทำอะไรได้อะ
ขุดไม้แล้วเราก็ทำมีดเดี๋ยวพี่คราฟให้ เนี่ย
ขุดไม้ทำมีด
ใช่ใช่เอ้ยอย่าพึ่งเราต้องหาหินก่อนนี่ว่าลืมหินอยู่มีหินตรงไหนบ้างวะเอานี่เจอละ เราต้องเอาฟินไปเคาะให้หินแตกก่อน
ได้เลย
ทีนี้พอได้ flint มาเราก็ทำเป็นมีดแล้วก็เอาไปตัดหญ้านั่นเอง
นี่เกิดอะไรกู
ไม่รู้อันนี้เอาไปตัดหญ้าให้มันได้สัก3
เกิดอะไรขึ้น
อันเราจะถึงสามารถคราฟขวานได้นะ
Level up ไม่น่ามีนะ
อุ้ยนกตี
เอาๆๆๆทำพี่กูเหรอ
<laughs> ไม่มีเหรอ
มึงลงมานี่มึงลงมานี่อะคิดว่ามีปีกแล้วมึงเจ๋งเหรอฮะอุ๊ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอัศวินนักรบซามูไร <laughs> เราจะฆ่ามันได้เหรอเนี่ยมันดูแข็งแกร่งมากเลยนะ
เออนั่นสินะ
แต่ด้วยเทคนิคของ
กูก็สู้ไม่ดูสภาพ
<laughs> เทคนิค Roblox เราน่าจะสู้มันได้นะ
เฮ้ย เก่งแค่ไหนก็แพ้รุมเก่งแค่ไหนก็แพ้รุมเก่งแค่ไหนก็แพ้รุมพูดแล้ว
เฮ้ยตายว่ะ เฮ้ยได้อะไรมา copper coin
มึงนี่อีกตัวหนึ่ง
แล้วนี่เมื่อไหร่จะร่วงอ่ะ ไอ้นกอะไรเนี่ยนกกาเหว่าเหรอ
ฉันบอกแล้วแหละว่าเก่งแค่ไหนก็แพ้รุม
คือนกพิราบ
ตอนนี้เหมือนจะกลางคืนแล้วนะ
เฮ้ยตรงนู้นมีไฟเฮ้ยมีหมู่บ้าน
ฉันจะตัด หญ้ายังไงอะ
โอ้
เห็นหมู่บ้านเหรอ
เมื่อกี้เราตีลูกน้องมันจะเป็นหัวหน้ามันละมั้ง
โอ้โฮ ลองดูไหม
สัญชาตญาณพี่บอกว่าอย่ายุ่งกับมันเลย เรามีดาบก่อนเนี่ยเราไปหมู่บ้านก่อนไหมดูปลอดภัยนะเอ้ยโอ้โหเข้าไปเลยเหรอ เอาก็เอามาดิเอาหินทุบมาดิคนรับกำเนิดมนุษย์ โอ้โหโอ้โหแรงมากโอ้โห
ไปเลย อืออืออือ
เฮ้ยมีคนมาช่วยเรามีคนมาช่วยเรา
อือ
ช่วยเปล่าวะไม่น่าช่วยมั้ง
มาช่วยเหรอมาช่วยจริงเหรอ <laughs> มาช่วยจริงๆอะเหรอ
เค้กว่าเราต้องไปหมู่บ้านว่ะ เห็นหมู่บ้านไหม
อุ๊ยโอ้โฮอยู่เต็มเลยใครก็ไม่รู้อยู่เต็มเลย
เอ้ยอันนี้ใครไอ้อ้วนนี่ใครเนี่ยเฟลลี่ช่วยด้วยเฟลลี่ช่วยด้วย
มันคือซูโม่
โมสแลมเมอร์
Fairy
ไอ้เค้ก
Fairy ทำอะไรได้อ้าวมันตี Fairy แล้ว
วิ่งหมู่บ้าน เอ้ยปล่อยมันดิ
เฮ้ยมันตี Fairy ว่ะ
เอ้ยเราหนีเราหนีโอ้โห ไอ้ วิ่งดิวะ
แจ็คเดอะริปเปอร์เหรอเนี่ยโอ๊ยกูโดนต่อยกระเด็น
วิ่งดิวะวิ่งดิวะ ไอ้เค้กไอ้เค้กตามมาเค้กตามมาพี่เจอหมู่บ้านมันส่องสว่าง
กำลังไปกำลังไป
มันส่องสว่างด้วยแสงไฟ นะด้วยแสงไฟ warm light
เออดูข้างหลัง
โอ้โหข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้โหมันสงครามอะไร
ดิ <laughs> สรุปในน้ำปลอดภัยสุดเหรอหรือว่าไม่
ไม่รู้สิแต่ข้างหน้าเราเฮ้ย spawn
คืออะไรเหรอ
มันเป็น checkpoint เว้ยเอา checkpoint เลย
พี่ข้างหน้ามี creeper ทางขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืดเอ้ยอย่าโดนนะขออนุญาต
<laughs>
checkpoint ก่อน submit
โอ้ยมีจินนี่ด้วย
เอ้ยอย่าระเบิด
จินนี่หรือเปล่า
โอ้โหย
อ้าว อ
อุ้ย
๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะ
เฮ้ยมีดาบด้วยโอ้ ใช้ได้ป่าวะเนี่ย เอ้ยใช้ได้ว่ะโอ้แต่ว่าดาบพังเลยแสดงว่าถือแล้ว ใช่ไหมต้องเวลีเอ้ยอะไรโอ้เราร้อนเกินไปที่นี่มันร้อนเกินไป
ร้อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องไปตากน้ำโอ้โห ร้อนยังไงวะฝนก็ตก
คือ ทำไมกูถึงไม่ร้อนอยู่คนเดียวล่ะ
ไม่รู้ โอ้โอ้
พี่บูมระวัง
โอ้
อยู่ข้างนอกโดน skeleton ยิงแล้วดีด
ที่กลับมาทีไร skin เราเปลี่ยนตลอดเลยเนี่ย
ใช่เหรออุ้ย
โอ้ยถอยเถอะถอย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 
ดูดิ ไอ้เหี้ยมึงหลายเทือแล้วหลายเทือแล้วมึงหลายเทือแล้วตัวเหี้ยตัวเหี้ย
ตัวเฮียตัวเฮียจริงด้วย
อุ้ยจินนี่ไม่ได้ฉันไม่ได้ตั้งใจจะตีนายอ่ะเอาไปเอาอยู่ไหนเนี่ย
เอา ขึ้นมาขึ้นมาเออ วิ่งมาวิ่งมา
ตัวโอ้ยแล้วจินนี่มันตามหนูดูดิ มันทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันพะเยอะพะเยอะใส่อยู่อะ
เออมันทำเหมือนผึ้งอ่ะ
เออ
แต่มันไม่ได้มี
เอา
damage หรืออะไรนะ
เหรอหรือว่าเราเป็นมนุษย์มันไม่ตีเราปะ
เออ
แต่จะให้พรเราอยู่ก็ได้ด้วยการเซิร์งเรา
เออ <laughs>
พอตายสักทีสิตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันหนังหนาเหรอ
อุ้ย
จินนี่อย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวมึงก็ตายไปด้วยหรอก มันให้พรอยู่จริงๆเหรอ ไม่ใช่มันกำลังสาปกูเหรอ
โอ้ย สาบอะไรวะโอ้ยต่อยกันทำไมเนี่ย ทำไมมันตายยากอย่างนี้ตัวเนี้ย
เออ
มันตายเป็นปะเนี่ย
หนูว่าหนูโดนจินนี่ป่าวะโดนจินนี่สาปให้ฆ่าอะไรก็ไม่ตาย
ไม่รู้อ่ะโอเค part แรกก็หนีตายกันเอาไว้ที่นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวมันยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเดี๋ยวรอครับของอะไรเสร็จก็ค่อยไปลุยกันนะอันนี้แค่นี้ก็น่าจะ เหมาะแก่เวลาละแล้วไปเจอกันวันใหม่นะเออ เอายิ้มให้กล้องหน่อย